Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
ก่อนเป่าเค้กขอครับอวยพรหน่อยฮะ
ไว้ก่อนค่ะ
โอ้ยอะไรอะไรก็โอ้ยโอ้ย สุขสันต์วันเกิดสจเปียกขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงจากพี่น้องและลูกๆนะครับแล้วใครวะเนี่ยท่านเอามาท่านจริงๆแล้วไม่อยากจะพูด
พูดเลยค่ะพูดเลย
ฮะ มันชอบเหมือนกูเลย
นี่ไงไม่น่าถึงมีเมียคนเดียวกันเป็นหนู
ขอให้มีความสุขและพบสิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็ขอให้ร่ำรวยมีความสุขนะพบกับสิ่งที่ดีและรักษาความดีความเป็นสจเปียกไว้ตลอดไปนะครับใช่
Happy birthday to you. ใช่ ใช่ ใช่